พี่น้องเบิ่งแม่ม่านเนาะ
ครับ
ต้องว่าแม่ม่านนะอย่าว่าไม่ท้อง <laughs> ต้องว่าแม่ม่าน
แม่ท้องแม่ม่านนี่ล่ะ
แม่ม่านแม่ม่าน เพิ่นห้องไว้พอสอสนองห้อง 17,000 บาท 17,000 เด้อ ได้จักเดือนละพอนี่
ได้7-8 เดือนแล้วเพิ่นว่า
ใกล้แล้วเนาะใกล้แล้วเนาะสูงเมตร45กว่า7 เดือนกว่าๆเอาผู้ใดมองหาอยู่ตัวนี้พี่น้องครับ มันมีลูกเดี๋ยวหนึ่งสองลูกสองโตเนาะ
เออสองลูกสามในท้อง
สองโตสามในท้องแล้วสามในท้อง นี่เขามันนี่ เป็นบังๆอยู่เนาะ
เออ
เป็นบังๆอยู่
มันเป็นบักอยู่
เป็นบักๆอยู่
ไปก็ฮู้
แม่โบดพี่น้องครับ แม่โบด7 เดือนกว่าละน่าเอาไปเลี้ยงอยู่เด้เพิ่นห้องบ่แพงนะพอ
เอา800แล้วพอไปขอ มัน
800ลูกซ่าลูกสิมารถเมียบ้าน
900สนเอา900
อุ้ย
ครับลูกค้านะครับที่
โอ้ย
ได้เงินหมื่นมาบ่
ขายว่า
จ้ะ
ได้เงินหมื่นอยู่บ่
สีแดงนะครับอยู่ห้อง
บ่จ้ะบ่ได้
โอ้มาซื้อมาไปเลี้ยงบ่
ครับ
แม่นแม่นครับ
โอ้เอา
20,000ครับราคา
เอาแปดกับแปดเอามา
เอาให้เราซะไป
20,000 ครับเขามาหาว่านะครับ
พอจะไปเฮ็ดใบให้
ให้เราซะ
ประกันทุกอย่าง
เพราะว่า
เออ
ฟ้อง
บ่ได้น้ำเพิ่นดอก
ผู้เพิ่นซื้อเพิ่นก็อยากจ่ายตังค์แล้วนะครับ
บ่ได้บ่
เพิ่นอยากจ่ายตังค์
เอาตัวนี้ปิดกันขายไป
มาหาว่านะผู้
ให้ลูกเราไปเลี้ยงซะ
ครับ
ที่ขายว่าแม่สีแดง
ไปขับไปคูนกันน่ะ
เออ
ตัวนี้ปิดกันขายพี่น้อง
ราคา 20,000 อยู่ห่มขาม
ป้ายมันเท่าไหร่
ผู้ซื้อ
ไปมัน
หมื่น
จ่ายตังค์แล้ว
16,800
เออเอาซ้ำนี่เลยพี่น้องนี่แม่นี่ลูกกันบ่นี่
ห้อง 8,600 ได้ขาย 6,800 เลขออกกลับ
ครับแต่นี้แล้วเขามาหาว่านะครับอยู่ห่ม
ลูกกันบ่เอาตัวนี้ละให้ไปเลี้ยงให้ไปเลี้ยง
เอาเงินมาจับก่อนไปเฮ็ดใบ
ปิดการขายเอา 16,000 กว่า เอาหมอนี่คือยังมาเฟื่อเขาตัวนี้ <laughs> เออนี่ว่าแม่มันเนี่ยเอาเพิ่นปิดกันขายตัวนี้ได้อพี่น้องโอ้ยรถออก
มันว่าแต่แม่มัน
เหยียบเฮาซะบ่รถเขานี่ ตัวนี้ผมอยู่มองทางออกเลยพี่น้องมันสิทายลำบากน้อยหนึ่งรถเขารถออกเขาก็ง้อเต็มรถเขาก็
ลูกค้านะครับ จอดรถนะครับอยู่ถนน
เอาง้อออก
ดำถนนใหญ่นะครับ ครับก็
จากตัวใดไปไหนมุก
ขอความร่วมมือนะครับแต่จะจอดต้น3ต้น2ต้น3นะครับอยู่
นี่ก็งามพอพันตัวนี้
นี่ช่วงยูเทิร์นนี่นะครับ เพราะว่ารถกลับรถยูเทิร์นกลับไปมันกลับยากเลี้ยวยากนะครับ
มันม่านเจ้าเสียเลย มันม่านหมูเจ้าเสียก็ต้องตรวจดอกมันม่านอยู่มันที่เสียฟรี
ขอความร่วมมือออกไปจอด
หัวมันสวดทุลูอยู่
อื่นนะครับจอดอื่น
มันจะเพิ่มเงินไปอีก
ถนนดำถนนใหญ่เขานี่
มันย้อนลงมาแล้วมันย้อนลงมาแล้วนะ
ห้ามจอดต้น
มันย้อนลงมาแล้วมันย้อนลงมาแล้วเบิ่งเบิ่ง
ลำต้นสองนะครับขอความร่วมมือลูกค้าทุกท่านนะครับ
นี่เบิ่งมึงนี่นี่เบิ่งนี้ นี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่นี่นี่ มันปิด มันได้หางปิดจิ้มมันไว้แล้วมันบ่เห็น
ตามตำรามันน่ะล่ะ
หาตำราพี่น้องนั่นเลยเอาจ่ายเงินเพิ่นไปเฮ็ดไปขับไปคูดลูกไป
นี่ก็คนเฒ่าคนก็มีสิทธิ์ตัวดอก
มันมีลูกมาสองตัวเห็นบ่นี่มันลูกมาสองตัวเห็นบ้างเห็นบ่เห็นบ่
เออ
เป็นพอบ่
เบิ่งเอานี่ตัวเห็นบ่นี่นี่หนึ่งบังสองบังนี่เอิ้น
อ๋ออันนั้นเป็นลูกบ่
เออลูกมันสิดึงแคลเซียมจากเขาแม่มันไปเฮ็ดกระดูก ตำราเขาวางสันแหน มันออกกันละตัวนี้ไกลละแต่ว่ามันโค้งแม่มันใหญ่ดีนะ ของพอสนองเราโอเคอยู่หรอกของเราเอาของดีมาอยู่
เอาจับไว้แน่ที่ละ
เจ้าไว้เจ้าไว้เพจใบกันไปพอ อยู่บ้านไหนล่ะน้องอยู่บ้านไหนกันนี่
อยู่สายมูลครับ
ไส้มูลบ่ นี่เห็นในบังมันออกมาสองบังไงมันนี่ชัดเลย เอาตัวนี้ปิดกันขายไป มาเบิ่งพอพันธุ์ที่นี่ ง้อเมื่อกี้มันปิดกันขายอะไร โอ้ยตัวนี้ได้อยู่เว้ยตัวนี้สูงบักใหญ่เลยพี่น้องครับ ได้ไปไหนเลย ห้องเท่าไหร่ ฮะ เท่าไหร่ก็
952
สองตัวบ่ใส่อีกตัวหนึ่งอยู่ใส่
295
295โอ้สอง
แพงเอง
โอ้ คิดมองแล้วเนี่ยมายื่นมองรถออกที่นี่ <laughs> 295เดี๋ยว ให้พี่ทายก่อน สูงเมตร60ได้อยู่ดอกครับสูง
เอาพี่น้องครับ เมื่อนี้อากาศดีถ้าผู้ใดยังบ่ทัน
295
เว้าจาคองยังบ่ทันได้ เว้ามวนนะครับ ไปเปีกแน่ผู้ละเปีกสองเปีกตามจุดต่างๆเขานั่นล่ะเพื่อเป็นกระแสกินข้าวแซ่บ
มือนี้มันจะ
อย่ากินหลายแล้วล่ะมันย่างเมื่อบ่ได้เด้ ใกล้สิออกพรรษาแล้วล่ะครับ
เอาเบิ่งกันนะพี่น้องเด้อ
เปีกจักเปีกเข้าพ่อได้กินข้าวแซ่บ
เบิ่งนำกัน295อุ้ยจะกล่องหลอกใต้เลยเว้ย เอาตั้งกล้องใหม่พี่น้องครับเมื่อกี้มันหลอก หูก็งามอยู่พี่น้องครับ มันเสื่องเป็นหรอเฮ้ย เป็นอะไรเนี่ยเนาะ
ผมบ่เห็นอย่างนี้นั่นเอาตังค์
โอ้เดี๋ยว ห่อยานงัวตัวหลังอยู่วะเขาโยนงัวแม่ม่านตัวนี้เขาออกก่อน
แม่นเมียตะกุยวะแฟนตะกุยไหม
เมียดได้อยู่สูงได้อยู่เอาเบอร์มาน้องปะ เอาเลขมาให้ มีเลขปะใส่มาก่อนเร็ว ศูนย์จำได้บ่ละเบอร์เจ้าของ จำได้ว่าเบอร์เจ้าของ เอาแทงขาให้เราพี่น้องครับ092 753 3315 295ได้พี่น้องครับตัวนี้เอา เบอร์กันยาว จากท้ายลำบากหน่อยนึงพี่น้องพอผมยืนอยู่มอง ทางรถออกพอดีไปที่นี่รถมันออกมันเข่าไปที่นี่เขาเสียสมาธิน้ำแน่ ครับ งามอยู่ดอกพี่น้องครับ ตัวนี้ก็แดงงามดีตัวนี้ไล่มาได้พอตัวนี้
ขายไปแล้ว
ขายเท่าใดพอ
ขาย16,000 กว่า
16,000 กว่าเนาะส่งนี่เนาะ สายคุณบ่
ขายแล้วขายไป
เอาให้มันขอให้มันให้มัน อยู่ที่แถวนี้แหละบ่จะไปใช้ ตัวนี้แล้วมักแม่มันตัวนี้ รถเขารถออกรถเขารถออกอยู่เว้ย ตัวนี้15,000เขาขายละพี่น้องครับ โคแม่ลูกตัวนี้ ลูกผู้ลูกตัวผู้ขาย15,000นั่น ผู้เพิ่นได้เงินหมื่นมาเนี่ย ผู้เสือๆไล่ๆนั่น เขาเฮ็ดบัตรอยู่ซ้ำนี้15,000บอกว่าแล้วงัวเลี้ยงขายได้พี่น้องครับงัวเลี้ยงพอได้ขายอยู่ ขายตัวใดเจ้าลำตัวใด
77ครับ
ตัวใด7,700ตัวเดียวนี่บ่ น่าเห็นบ่งัวเลี้ยง งัวเลี้ยง7,700ซื้อๆ บอกแล้วมาหาซื้องัวเลี้ยงกันมาหาซื้องัวเลี้ยง
เสียดายบ่ยาย
เสียใจ
ไม่ได้
7,700ตัวนี้
เสียดายบ่
เอายังมาขาย
บ่ต้องเสียดายดอกขาย แม่นางหน่อย 7,700เอาไปเลี้ยงเนาะ
เดี๋ยวเชิดเอาเงินไปมัน จะเอาไปก็ได้เดี๋ยวเงินไปได้ มันนายเก่ง ไข่เนี่ย
ท้ายตลาดแล้วพี่น้องประเทศนี้
เดี๋ยวสิพาเอาไก่ไปตีห่วย ตีกับบ้านข่อยยังได้
เบิ่งงามเลยนี่
จะเลี้ยงเห็นไปเลี้ยง
ตัวนี้แม่ลูกไว้มาถามกันนะ
บ่
สองสาว พี่กับน้องกันบ่ เอื้อยกับน้อง ขอเดียวกันเนาะ ตัวน้อยห้องมาได้ละพอ ตัวน้อย19,000ตัวใหญ่เท่าใด18,000โอ้ยเนื้อหนังต้นโตแข้งขาพี่น้องตัวนี้เด้อ19,000กับ18,000เอา19,000ตัวใหญ่19,000นะพอเนาะ เนี่ย คือตัวใหญ่ถือกว่า มัน
ซื้อคือ
อ๋อ ว้าวถูกต้องเลยพอ ราคามันมาต่างกันเนาะ เอา เรียบแข้งเรียบขาเรา ลูกนี่คือสิไม่ชาติตระกูลนะพอเนาะ ต้นนั้นคือเห็ดเขาเนาะ เห็ดเขาต้นนั้นเห็ดเขาเด้อต้นใหญ่เห็ดเขา18,000ต้นนี้19,000ลูกนี่ บ่ม่มบักพริกแดงครับเคฟเด้อสิบอกให้แต่ว่าไม่หลอดบ่มีนะพอเนาะ เอางัวขอกเดียวกันเด้อคันว่า บันไดละพอ เขื่องในเนาะอำเภอเขื่องจังหวัด ยโสธร เอา คือ เขื่องมันอยู่ขึ้นอุบลเนาะ เอาเบิ่งแข้งขาต้นโตหน้าตาเรา มักตัวนี้แล้วหัวมันล้นนี่เนาะเพชรเขาเรียบร้อยไหม18,000เขาได้มาถือเขาเลยขายถือตัวนี้หมื่นอุ้ย ขายเครื่องไว้เลยครับเดี๋ยวมันสิออกอากาศไปได้ตัวนี้ ตัวนี้ขายได้ตัวนี้15,000เอา สองโตสองโตสูงตัวน้อยสูงเมตร30ตัวใหญ่สูงเมตร45 19,000กับ18,000งัวเครื่องในอุบลราชธานี ทีมงานใจแต๋ววะ หูมาด้วยกันแม่นบ่แล้วมาบ่บัดนี้ไอ้แล้วมาบ่ บ่ได้มาบ่บัดนี้โอ้ บ้านเดียวกันเนาะ บ้านโพ้นทรายเขินเนี่ยเนาะ บ้านโพ้นทรายเอาเบอร์มาให้ผมเนี่ยพอใส่เบอร์มาให้ผมเนี่ย
082
082 152 7965งวดทีมงานใจแต๋วจากโพ้นทรายอำเภอเขืองในพี่น้องครับหมื่นต้นใหญ่หมื่น 18,000ต้นน้อย19,000เพิ่นได้มาถือเพิ่นก็เลยขาย ต้นนี้15,000ตัวนี้ปิดกันขายตัวนี้สองตัวนี้
ผมซื้อเอาล่ะครับ ที่เอาไปเลี้ยง
เออเอา หน้าที่ท่องได้พี่น้องตัวนี้ ครับ
ซื้อเอาไปเลี้ยง
มีไอ้ซื้อไรไปไหนตัวนี้เนาะจริงๆ
อ๋อตัวนี้ผมเอาไปเลี้ยงครับ
ซื้อไรไปไหนครับตัวนี้
10,000ครับ
โอ้หมื่นเดียวเนาะ
ครับ10,000ครับ
พออยู่ดอกพออยู่ดอก เอาตัวแม่อีก ไอ้เป็นซื้อไปเลี้ยงอะเนาะ ไปขุนสัญญาดีๆงามเลยตัวนี้ มันยาว บ่แมนมันลึกมันลึก งัวมันอ้วนๆมันลึกขึ้นมันลึก
ท้องมันลึกครับ
มันลึกเบิ่งง่ายตัวมันงัวลึกเป็นแนวนี้พี่น้องเด้อมันดีสั่นๆแล้วมันจะยองมันย้อนออกมาเนี่ย
ครับ
เขาขาย10,000
ไป
ไปเอาขึ้นรถ
รอเอาใบน้ำเพิ่นก่อนเพิ่นเอาใบมาให้แล้ว
งัวมันลึกงัวมันลึกตัวนี้
ว่านี่ขาวใบน้ำเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นออกใบแล้วเพิ่นยังไป
หมื่นเดียวเพิ่นซื้อ 10,000
ได้แล้วรถ ผู้ใดลงซีนวนบอก ไป
ไอ้ละกล่องเอามันคือบ่ตัดบ่ต่อกันเลยบ่เนี่ย มื้อนี้งัวเนื้อบ่ค่อยออกเว้ย งัวเนื้อขายดีเนี่ยเขาเห็นแล้วเมื่อกี้ บักอันนี้เหลือตัวเดียวเอามาหกเหลือตัวเดียวของเสียโอเครื่องใน ตัวนี้ก็งามพี่น้องครับ ลูก31เด้อตัวนี้31สูงเมตร40ได้อยู่เนาะเห็นเนาะ ซึ่งเชื่องเลยตัวนี้หน้าตาดีๆเลย เอายางก่อนเด้อยางก่อนยางก่อน จุงมันยางก่อนเอาผู้ใดมองหาอยู่ตัวนี้ เมตร40บวกๆตัวนี้ได้อยู่พี่น้องครับ นี่เอามาหกเหลือตัวเดียวเนี่ยเครื่องงามพี่น้องครับเครื่องดำเด้อ กำลังได้เนาะตัวนี้สวยๆเลย ห้องเท่าไรเฮ้ยโอ้16,000 บาทยังค่ายังต่อได้อยู่พี่น้องครับ ต่อรองได้อยู่ไหนตัวนี้ต่อกันเอานี่ นี่สวยๆเลยของเสียโอนี่ มือนี้งูเลี้ยงขายไหนเนาะ งูเลี้ยงพานมีนี่พี่น้องครับแต่ว่างูเนื้อมันนี่จะอืดเด้ งูเลี้ยงจะอืด เอาตัวนี้16,000นะพี่น้อง เป็นตัวเดียว เอาอีแม่ซื้อเอาตัวนี้นี่ เอาถามเจ้าของเพิ่นนั่นน่ะอีแม่ แม่แม่งามมาเลยตัวนี้งามเลย เอา16,000โอ้เสียเพิ่นซื้อตอนนั้น ตัวนี้ไรไปในซื้อไปเลยเนี่ยเราซื้อไรไปแกซื้อไรไปไหน7,000 บาทเออคือนี่ไปบัตรอันเลย ลองนี่ไปบัตรอัน โอ้ ตัวนี้16,000เอาเบอร์มาโอ้092 694
7103
7103เอา ตัวนี้6,000เนาะตอนนี้ก็ ขายเรียบร้อยครับ งามตัวนี้งามไปทำไปพูดลูกไป บ่ เอองัวเลี้ยงบ่ต้องห่วงมื้อนี้พี่น้อง งัวเลี้ยงต้องหาซื้องัวเลี้ยงกันมื้อนี้ ว่าพี่มาเบิ่งรอบหนึงแล้ว งัว
ไปอุดหนุนเพิ่นแหน่3 ล้าน4 ล้านของเขาอยู่นี่
เวียดมันให้ 20,000 แต่เพิ่นจะเอา 25,000ต้นนั้นสองต้นนั้น 50,000 ต้น25,000เวียดมันก็ให้ 40,000หลอด
ขายน้ำแล้วตากเดือนมันแล้วนะครับ เพิ่นก็จมว่ามันฝนตก
<laughs> ตัวตำพ่น
นี่ฝนบ่ตก ขอเชิญนะครับเด้อเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับ ไปใส่บริการไป รับประทานอาหารน้ำเพิ่นแน่ ค่อยเพิ่นได้ดีใจนะครับ ทุกร้านเลือกซื้อเลือกหาเอา3 ล้าน 4 ล้าน
สุด
ดูแลกันดูแลกันทุกท่านทุกคน กินข้าวก่อนจะค่อย
สองตัวนี่50,000
ยาเบาหวานยาความดันเด้อ
เวียดมันสิให้
ฝากกิน
หลุดลงมาน่ะน้องนะ
ลงมามันตาไล่นะครับศูนย์ตัวแนว ศูนย์นี่ก็คือศูนย์ขึ้นศูนย์ลงอาจจะเป็น09หรือ00ก็บอกว่าเถอะครับเมื่อ เบิ่งกันเอานะครับที่ทุกแผง
นี่กะ ต่อกันอยู่ เบิ่งมันสิต่อได้เท่าใดกันเด้อ สายเหนือ อุ้ย
ไปเท่าไรสุดๆดิ ซื้อชุดเรา20,000เรา20,000 20,000เอ็ดซื้อไหม ไม่ซื้อเท่าไรซื้อ เท่าไรซื้อ เรา20,000ขายเท่าไหร่ วันนี้บอก20,000กว่านี่ เอา20,000กว่าก็ล็อกเฉยๆ ตายก็ตายเลย ให้เท่าไรสุดๆ
ในหลอด20,000
ฮะ
เอา อากาศพี่น้องครับตลาดเริ่มว่ายแล้วรถรอกันแล้วที่นี่
900ซื้อไหม29,900นี่ซื้อไหม
20,000บอก20,000
เนื้อสายเนื้อ สายเนื้อสายเนื้อ
ซื้อ
โอ้ ซื้อเราขายแล้วว่าตัวนี้เท่าไหร่ครับ 40,000โอ้ยอ่านเนื้อไป ใหญ่กันแน่นแทงสิ่งขายได้ครับ ไปล่ะงัวคอกเท่านั้น 40,000
เดี๋ยวดิเชียวนะเพิ่น
โอ้ต่อดีขนาดเลยวะ